สวัสดีครับ อยู่พัฒ AION GI The Mall Bangkapi และ HYPTEC Specialist นะครับ วันนี้ผมย่องเงียบครับ มาส่งมอบ AION Y Plus นะครับ 490 Premium คันนี้เป็นสีขาวนะครับ หลังคาดำนะครับผม คันนี้ลูกค้านะครับ ติดตะแกรงกันหินเพิ่มนะครับ ก็ทำการติดให้เรียบร้อยนะครับ ดูเนียนๆหน่อยนะ ยังไม่ใช่อันเดียวกับที่ผมเคยติดให้ลูกค้านะครับ อันนี้ คันนี้เป็นตะแกรงนะครับที่ต้องติดจากด้านในนะครับ ผมก็สามารถซื้อมาติดให้นะครับ หรือว่าจะให้ผมหาให้เลยก็ได้นะครับ ผมราคาคุ้มค่าแน่นอนครับคุณผู้ชม คันนี้สีขาวหลังคาดำนะครับ หลังคาดำนี้จากโรงงานนะครับ ไม่ได้มีการ wrap เพิ่มแต่อย่างใดนะครับคันนี้สวยงามมากดูเท่สุดๆนะครับเพราะเป็นขาวหลังคาดำนะครับ แล้วก็ฟิล์มนะครับ ตัวนี้เราแถมเป็น Hi-Kool Beyond Ceramic นะครับผมซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ อัปเกรดให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ลูกค้ามารับรถพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 6:19นะครับ 6:19 ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึง 1 วันนะครับ ลูกค้าจะมารับคันนี้ไปแล้วนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้ใครนะครับจะเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับ ไปดูกันด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ
ท้ายสุดนี้นะครับขอให้ลูกค้าเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับให้ AION Gold Integrate ได้ดูแลลูกค้าอีกนะครับใครสนใจออกรถ HYPTEC และ AION นะครับโทรเลย 0840217799 นะครับแล้วเจอกันนะครับที่โชว์รูม AION Gold Integrate ครับ